ลูกชายคนโตของคุณเนี่ยจะเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีความรับผิดชอบ เป็นคนมีวิชาความรู้ เป็นถึงครูบาอาจารย์ของคนได้ จะเป็นคนกอบกู้วิกฤตของครอบครัวของคุณ และเขาจะเป็นไม้เบื่อไม้เมากับพ่อของตัวเอง จะเรียกว่ามาปราบพ่อก็ได้ จริงเหรอคะอาจารย์ ครับ แต่ลูกอีฉันไม่ได้ไปโรงเรียนสักคนเลยนะคะ ใช่ แต่ลูกคนโตของคุณเนี่ยเป็นเด็กชายที่เกิดปีมะเสงเดือนห้าวันอาทิตย์ เวลาตกฟากเป็นเวลาของงูออกหากิน เขาเป็นคนขยัน หนักเอาเบาสู้ เด็กผู้ชายราศีเมษเป็นลัคนาราศีเกิดของคนใฝ่รู้ ถึงแม้วัยเด็กจะยากลำบาก แต่พอเติบใหญ่จะได้ดีจากวิชาความรู้ที่ได้เรียนมา คนแบบนี้ต่อให้ไม่ได้ไปโรงเรียน เขาก็จะไปหาความรู้มาจนได้ ค่ะอาจารย์ ช่วยดูคนอื่นๆให้ด้วยได้ไหมคะ ลูกของคุณทั้งห้าคนเนี่ยจะได้พึ่งแค่สองคนเท่านั้น ก็คือคนที่หนึ่งผู้ชาย